ถ้าพี่เน้นแบบว่า 5 ประตู พี่ใส่ของเยอะเผื่อพี่บางทีต้องได้ใช้ 5 ประตูชอบขับลุยไปทุกที่โคโรล่าครอสน่าจะตอบโจทย์กว่าครับ แต่ราคาค่อนข้างสูงกว่านะ 7 นะครับ
แสน
แต่ถ้าพี่แบบไม่ได้ใช้ 5 ประตูเลย เน้นขับขี่เป็นหลักนะครับต้องการความเข้าโค้งความหนึบการขับขี่ที่มั่นใจนะครับ ภาพลักษณ์ที่ดูเป็นทางการมากขึ้น ที่ไม่ใช่เป็นแบบออกไปแนวรถครอบครัวนะฮะก็โคโรล่าเอา
ติด
นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ มาพร้อมระบบไฮบริดนะครับตอบสนองทุกการเหยียบครับ ราคาคันนี้โคตรน่าใช้เลยครับ 500,000 กว่า
บาท
แค่นั้นเอง ไปเอาใหม่500,000พี่ได้ยาริสตัวเริ่มต้นนะครับ ไฟเป็นแบบธรรมดา แต่อันนี้เป็นไฟตัวท็อปครับเพ่โคตรสวย
อัลติสกับครอสตัวไหนกินน้ำมันมากกว่ากันครับ
เอาตีกับคอตรงไหนกินน้ำมันมากกว่ากันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบใน 1,800 ซีซีเหมือนกันนะครับ เป็นตัวไฮบริดเหมือน
กัน
นะครับ ถ้าที่ผมวัดมานะครับโคโรล่าครอสจะค่อนข้างกินกว่าครับ เพราะว่า1 body มันต้านลมนะฮะ body มันต่อต้านนะพี่ ก็จะกินกว่า แต่ต่างกันไม่มากหรอกครับ ถ้าพี่ไม่ไปนั่งดูเลขเข็มไมล์เอ้ยดูเข็มน้ำมันมันจริงๆอะ สังเกตไม่รู้เรื่องหรอกนะฮะ เอาที่ชอบเลย